สวัสดีครับ ผมนายณัฐดนัย โกสินทร รหัสนักศึกษา หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวพรรณ ราชสำเภา รหัสนักศึกษา หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม พวกเราทั้งสองนะคะ เป็นนักศึกษาระดับปริญญาโท หมู่เรียน M E A หกแปดจุดหนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองจะมาสอนการสร้างแบบสอบถามด้วย Google Form ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายนะคะ เหมาะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะเก็บข้อมูลแบบออนไลน์ค่ะ
ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปดูการสร้างนะครับแบบสอบถามจาก Google Form ตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นไปจนถึงการนำไปใช้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็สังเกตไปที่มุมขวาบนนะครับทำการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราสังเกตไปที่จุด เก้า จุดนะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ Google Form คลิกเข้าไปเลยครับ ต่อมานะครับ เราจะต้องสร้างแบบฟอร์มเปล่านะครับ เพื่อที่จะสร้างแบบสอบถามนะครับ คลิกไปที่แบบฟอร์มเปล่าครับ หรือเครื่องหมายบวกนะครับ
ในส่วนแรกนะคะ เราก็มาดูด้านบนซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้กับแบบฟอร์มนี้ก่อนนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มนี้จะเป็นแบบสอบถามเรื่องการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการทำงานนะคะ แล้วก็มาดูทางด้านขวามือนะคะ บริเวณแถบด้านบนนะคะ เราสามารถปรับแต่งธีมได้นะคะ ซึ่งในส่วนของหัวข้อนะคะ หรือข้อคำถามข้อความนะคะ บริเวณนี้เราสามารถปรับไซส์แล้วก็เลือกขนาดฟอนต์รูปแบบฟอนต์ได้นะคะ อันนี้ในที่นี้ก็จะใช้ตามเดิมก่อนนะคะในส่วนหัวเราสามารถเลือกรูปได้นะคะ ซึ่งรูปที่เราอยากจะใช้เราสามารถอัปโหลดก็ได้นะคะ หรือจะใช้ธีมที่ทาง Google นะคะ Google Form มีให้นะคะอ่ะ อันนี้สมมุติว่าเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะเลือกใช้นะคะ แล้วเราก็ทำการแทรกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สังเกตว่าบริเวณส่วนหัวนะคะ ก็จะมีรูปภาพที่เราได้เลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของสีนะคะ หรือธีมที่เราอยากจะให้มันมีสีสันตามที่เราต้องการเราก็ปรับได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการแต่งนะคะ ธีมของแบบฟอร์มนะคะ คราวนี้นะคะ มาเริ่มในการสร้างนะคะ แบบฟอร์มนะคะ แบบสอบถาม อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่ชื่อหัวข้อ Google Form ที่เราอยากจะทำการสอบถามออนไลน์นะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของคำอธิบายแบบฟอร์มนะคะ เราก็สามารถใส่คำอธิบายว่าแบบฟอร์มนี้นะคะ เราต้องการเก็บทั้งหมดกี่ส่วนนะคะ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ คราวนี้มาดูเครื่องมือด้านล่างนะคะ เราจะเห็นว่า ตัว B ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการทำส่วนไหนให้มีตัวหนานะคะ ตัวอย่างเช่น อยากจะได้ข้อความตรงนี้ให้หนานะคะ เราก็มาคลิกนะคะ ปรับรูปแบบแบบฟอร์มให้หนาหรือบางได้นะคะ หรือต้องการเน้นตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ อย่างเช่น สาม ส่วนตรงนี้เราอยากจะให้เน้นนะคะ เพื่อให้เป็นจุดโฟกัสสายตา เราก็สามารถปรับให้มันเอียงนะคะ หรือจะกลับปรับให้มันเป็นตรงๆก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะขีดเส้นใต้นะคะ เครื่องมือตรงนี้นะคะ ตัว U แล้วก็เป็นตัวขีดเส้นใต้ล่างนะคะ มันก็จะเน้นข้อความนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นการแนบลิงก์นะคะเผื่อผู้ใช้งานอยากจะมีลิงก์นะคะ ก็สามารถเอาลิงก์มาแปะไว้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนอันนี้จะเป็นการจัดแต่งข้อความนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะมีการใส่ข้อความเป็นเรียงลำดับเลข หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ได้นะคะหรือถ้าอยากจะเป็นแบบรูปแบบแบบจุดๆนะคะ ก็คลิกในส่วน ของ รูปภาพอันนี้นะคะ ถัดมานะคะ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าแบบฟอร์มนี้เราอยากจะล้างแบบฟอร์ม ไม่อยากมีแบบฟอร์ม แล้วก็มาคลิกสัญลักษณ์นี้ได้นะคะ คือการนำการจัดรูปแบบออกให้หมดนะคะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะหน้าตานี้นะคะ อันนี้ผู้ใช้งานนะคะ ก็ขอเป็นในส่วนของจุดๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่สวยงามเราสามารถปรับแต่งได้เลยนะคะจะพิมพ์ข้อความเพิ่มก็ได้นะคะ หรือจะลบข้อความก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการปรับแต่ง แบบฟอร์มนะคะ ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ จะเห็นสัญลักษณ์ข้างๆนะคะ อันนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือการเพิ่มคำถามในกรณีที่เราอยากเพิ่มคำอธิบายเพิ่มนะคะ เราก็สามารถเพิ่มคำถามคำอธิบายเพิ่มก็ได้นะคะ ในส่วนของหน้าแรกนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยากใช้นะคะ เราก็สามารถลบได้นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นการนำเข้าคำถามนะคะ ถ้าเกิด ผู้ใช้งานนะคะ มีคำถามที่เราทำเป็นไฟล์งานอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถนำเข้า ไฟล์งานตรงนี้ที่เป็นคำถามได้เลยนะคะ ก็เลือกที่อยู่ของข้อคำถามนะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของการเพิ่มชื่อหรือรายละเอียด ถ้าเราอยากจะเพิ่มรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็สามารถเพิ่มได้อีกนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้งานก็ลบนะคะ ในส่วนของ ตรงนี้ได้นะคะถัดมานะคะก็คือการเพิ่มรูปภาพนะคะ เผื่อในแบบฟอร์มนี้มีในส่วนของรูปภาพที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถมาอัปโหลดได้นะคะ รูปภาพหรือเราจะเรียกรูปภาพที่อยู่ใน Drive นะคะ หรือในอยู่ใน Google รูปภาพก็ได้นะคะ อันนี้เราก็แทรกได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มลิงก์วิดีโอนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ วิดีโอ YouTube นะคะ ถ้าเรามี ยู อาร์ แอล เราก็แปะได้เลยนะคะ แล้วก็กดการค้นหานะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการเพิ่มส่วนนะคะ ก็คือการเพิ่มในส่วนหน้าถัดไปนะคะ ถ้าเราอยากจะมีส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่ เราก็สามารถกดเพิ่มส่วนได้เรื่อยๆนะคะ
หลังจากเราเพิ่มส่วนมาแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่หัวข้อของส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาใส่คำอธิบาย พอเราใส่คำอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ สร้างคำถามเลยนะครับ ในที่นี้นะครับจะใช้เป็นคำถามปลายปิดนะครับ ก็คือจะมีตัวเลือก ให้ผู้ตอบแบบสอบถามติ๊กถูกเลือกนะครับ เราจะใช้รูปแบบข้อคำถามเป็นหลายตัวเลือกนะครับ เราก็ใส่ช้อยไปได้เลยครับ สามารถเพิ่มช้อยได้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการเลือกช้อยเป็นอื่นๆนะครับ เราก็เลือกที่เพิ่มอื่นๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้ผู้ตอบแบบสอบถามตอบข้อนี้นะครับ เราก็คลิกที่จำเป็นนะครับคำถามข้อต่อไปนะครับ เราสามารถคลิกคัดลอกคำถามนี้ได้นะครับ โดยการคลิกที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมซ้อนกันนะครับ เราก็จะทำการคัดลอกแบบคำถามข้างบนมานะครับ เราก็ทำการแก้เป็นคำถามต่อไปของเราได้เลยนะครับต่อมานะครับ พอเราสร้างแบบคำถามเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่านะครับ ถ้าเกิดเราคลิกที่จำเป็นนะครับ จะมีสัญลักษณ์ดอกจันสีแดงนะครับ อยู่ด้านหลังคำถามของเรานะครับ พอเราสร้างคำถามหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะเพิ่มส่วนเราก็คลิกทำการเพิ่มส่วนเลยครับ ส่วนต่อมาก็คือหน้าถัดไปนะครับ หน้าถัดไปเราก็เหมือนเดิมครับทำการใส่หัวข้อนะครับ ใส่หัวข้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการใส่คำอธิบายนะครับ พอใส่คำอธิบายนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการสร้างข้อคำถามแบบประเมินนะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะเลือกเป็นตารางกริดช่องทำเครื่องหมายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการใส่หัวข้อของคำถามกับเราก่อนเลยนะครับ เรามาดูแถวที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคำถามที่หนึ่งนะครับ เราก็ทำการใส่คำถามได้เลยนะครับต่อไปนะครับ เพิ่มแถวถ้าเรามีคำถามมากกว่าหนึ่งคำถามนะครับ เราก็ทำการเพิ่มแถวต่อไปนะครับ เราก็ใส่คำถามได้เลยครับเมื่อเราสร้างคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูฝั่งคอลัมน์นะครับ คอลัมน์เป็นระดับนะครับ ว่าเราอยากให้มีกี่ระดับนะครับ ในการทำแบบสอบถามของเรานะครับในที่นี้นะครับ ผมได้กำหนดไว้ทั้งหมด ห้า คอลัมน์นะครับ เราก็ทำการเพิ่มคอลัมน์ให้ครบ ห้า เลยนะครับ พอเรา ใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้เราติ๊กต้องมีคำตอบทุกแถวนะครับ ก็คือจะต้องให้ผู้ตอบตอบทุกข้อนะครับ
ในส่วนสุดท้ายนะคะ เราก็กดเครื่องมือเพิ่มส่วนนะคะ เพื่อที่จะทำในส่วนของข้อเสนอแนะนะคะ เราก็พิมพ์นะคะ หัวข้อลงไปเลย ถ้าอยากให้หัวข้อหนานะคะ ก็สามารถกดรูปแบบตรงนี้ได้ ในคำอธิบายนะคะ ก็สามารถ กรอกคำอธิบายลงไปนะคะ เกี่ยวกับคำแนะนำในการกรอกข้อเสนอแนะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราต้องการให้ผู้ ทำแบบสอบถามนะคะ ต้องการกรอกข้อมูลนะคะ เราก็คลิกเพิ่มในส่วนของเครื่องมือเพิ่มคำถามนะคะ แล้วก็กรอกคำถามลงไปนะคะ แล้วก็มาคลิกในส่วนของ เปลี่ยนข้อมูลจากหลายตัวเลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะคะ ซึ่งคำตอบที่เราต้องการจากผู้ทำแบบสอบถามนะคะ ที่เราต้องการเก็บข้อมูลนะคะ เราก็ไม่ได้ล็อกในส่วนคำถามนี้ว่าจะต้องตอบนะคะ เป็นคำถามแบบปลายเปิดนะคะ ดังนั้นเครื่องมือที่ปกติเรากดจำเป็น เราก็จะไม่จำเป็นนะคะ เพื่อที่ถ้าเกิดผู้ตอบแบบสอบถามไม่ได้ตอบในส่วนนี้ก็สามารถที่จะส่งข้อมูลตรงนี้ถัดไปได้ค่ะ ต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะนำไปให้ผู้ทำแบบสอบถามใช้นะคะ เราก็สามารถมาดูตัวอย่างนะคะ ซึ่งตัวอย่างเราก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์รูปตานะคะ เพื่อที่จะแสดงตัวอย่างคลิกเข้าไปนะคะ ซึ่งแบบโหมดแสดงตัวอย่างนี้นะคะ จะไม่ใช่แบบฟอร์มในการที่เราตอบรับคำตอบนะคะ ก็เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ อันนี้ก็คือหน้าตาที่ผู้ที่ได้ข้อมูลลิงก์แบบฟอร์มตรงนี้ไปจะเห็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีในส่วนที่หนึ่งนะคะ สังเกตว่าถ้าดอกจันก็คือจะต้องตอบแบบสอบถามในข้อนั้นๆ ไม่ไม่งั้นนะคะ สมมุติว่าเราไม่ตอบแบบสอบถามข้อที่ห้านะคะ มันก็จะไปต่อไม่ได้นะคะ มันก็จะฟ้องแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ เราก็ตอบไป สุดท้ายนะคะ การนำไปใช้นะคะ เราก็มาเลือกที่ด้านบนขวามือนะคะคำว่าเผยแพร่นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ถ้าตรงนี้ยังไม่ใช่เป็นผู้ตอบแล้วยังไม่ได้ขึ้นว่าทุกคนที่มีลิงก์นะคะ เราก็สามารถเข้ามาจัดการในส่วนตรงนี้ได้นะคะ ก็เลือกตรงมุมมองผู้ตอบนะคะ แล้วก็เลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วเราก็หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะคะ พอเราตั้งค่าตรงนี้เราก็สามารถที่จะเผยแพร่ลงไปได้นะคะ สังเกตนะคะ มันจะขึ้นนะคะว่าเผยแพร่แล้วนะคะ คราวนี้การเผยแพร่นะคะ เราจะคัดลอกลิงก์ก็ได้นะคะ หรือกดแชร์ก็ได้นะคะ ถ้าคัดลอกลิงก์นะคะ ลิงก์ก็จะขึ้นมาแล้วกดคำคัดลอกนะคะ หรือจะกดที่แชร์นะคะ แชร์เราแชร์ยังไงนะคะ แชร์ทุกคนที่มีลิงก์นะคะ แล้วก็คัดลอก ลิงก์ผู้ตอบนะคะ แล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็แชร์ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลิงก์ที่เราแชร์นะคะ เมื่อเราคลิกลิงก์เข้าไปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอการสอนสร้างแบบสอบถามด้วย Google Form นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจในครั้งนี้ค่ะ